นี่คือรวงข้าวเหนียวไก่น้อยลายค่ะพี่น้อง ทำได้ทั้งนาปีและนาปังค่ะพี่น้อง นี่เป็นข้าวบ่ไวแสงเด้อค่ะ เม็ดใหญ่ๆ สัน เม็ดใหญ่ๆ อ้วนๆ ปุ่มๆ แบบอายุเก็บเกี่ยว 105 วันค่ะพี่น้อง นี่คือเป็นข้าวเดียวที่ยายธรบอกเลย และก็แนะนำเลยค่ะพี่น้อง เป็นข้าวอ่อนหอมนุ่มอร่อย หวานฮอดลำเฟืองค่ะพี่น้อง เอาไปกินเบิ่งพี่น้อง ยำเบิ่งเลยต้นเฟือง เฟืองเขานะพี่น้อง หวานเข้าไป ยำแล้วอยากยำอีก ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์เดียวที่เฟืองหวานค่ะพี่น้อง มึงแน่แล้วภาษาอะไรกับเม็ดเขาจะไม่อร่อยค่ะพี่น้อง รับประกันความอ่อนหอมนุ่มเด้อค่ะเด้อ เป็นข้าวที่ยังมีบ่ทันหลายในประเทศไทย รับประกันเลยว่า เพราะว่าที่ยายธรเฮ็ดอยู่นี่ ตัวนี้เป็นตัวที่ยายธรหามาโดนแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็มันก็อร่อย ถูกใจยายธร ยายธรก็เลยเอามาปลูก แล้วก็เฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ค่ะพี่น้อง มีบ่หลายบอกไว้เลย ซื้อพันธุ์ข้าวดีกว่าพันธุ์อย่างอื่นค่ะพี่น้อง เม็ดหนึ่งแตกได้หลายต้น ต้นหนึ่งแตกได้หลายฮวง ได้หลายค่ะพี่น้อง 1 กิโลได้บักอย่างหลายเด้อค่ะเด้อ สนใจก็ทักมาค่ะพี่น้อง อย่าคิดโดนค่ะ